ที่เป็นรัฐมนตรีคลังอะไรเงี้ยน่าจะได้ยินมาเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
ว่ายังไงบ้าง
อ๋อยังอีกนานค่ะกว่าจะไปจนถึงว่าใครจะอยู่ตำแหน่งอะไรค่ะตอนนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการจัดสรรตำแหน่งภายในพรรคร่วมรัฐบาลกันไปก่อนค่ะยังไม่มีการเอ่อบอกมีการกำหนดตัวไม่มีกำหนดตัวบุคคลแน่นอนยังตอนนี้
ยังไม่มีเสนอชื่อมาสักคนสองคนเลย
ยังไม่มีเลยค่ะ
ถ้ามีการเสนอชื่อให้เราเป็นรัฐมนตรีคลัง
มีชื่อคุณใหม่อยู่หนึ่งในนั้นไหม
เอ่อก็นี่แหละค่ะเป็นเพราะว่าคุณพิธาชอบพูดตั้งแต่ตอนก่อนเลือกตั้งคนก็เลยคนก็เลยชอบเอ่อคิดว่าจะต้องเป็นจะต้องเป็นใหม่เนี่ยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วทางพรรคยังไม่ได้มีการพิจารณากันไปเอ่ออย่างเอ่ออย่างในเรื่องนี้เลยยังไม่ได้มีการพิจารณากัน
ถ้าหากว่ามีการจิ้มมาว่าให้ที่ไปเป็นรัฐมนตรีคลังนี่คือมีความพร้อมยังไงบ้างไหม
ก็ถ้าเกิดพรรค ถ้าพรรคมีมติว่าให้เป็นเนี่ยเราก็พร้อมค่ะแล้วก็คิดว่าเอ่อถ้าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเราก็มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะที่จะทำงานในเรื่องของการคลังได้แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีอีกหลายโปรเจกต์ที่มันเป็นนโยบายที่เราอยากที่จะไปขับเคลื่อนให้มันประสบความสำเร็จซึ่งต้องทำงานระหว่างกระทรวงอีกหลายเรื่องอะค่ะการที่จะต้องเอ่อทำงานกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งก็อาจจะทำให้เอ่อต้องทำงานรูทีนไปจนไม่สามารถที่จะไปขับเคลื่อนเรื่องที่เป็นวาระของการปฏิรูปหรือว่าวาระที่เราอยากขับเคลื่อนให้ประสบความสำเร็จได้
ครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกับคุณพิธาใช่ไหมเรื่องนี้ว่าจะต้องให้เป็นรัฐมนตรีคลัง
ยังค่ะยังไม่มี ยังไม่มียังไม่มีค่ะยังไม่ได้ยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงขั้นนั้นเลยค่ะ
ครับตอนนี้ต้องรออะไรก่อน
ค่ะ โอ้ยก็แต่ก็ต้องก็ต้องคุยกับทางพรรคร่วมให้ให้จบเรียบร้อยทุกประเด็นก่อนค่ะถึงจะเริ่มไปถึงการเอ่อวางตัวนะคะถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีจนกว่าจะถึงวันเอ่อถวายสัตย์นู่นน่ะใช่ไหมเพราะว่าทุกขั้นตอนกระบวนการเนี่ยมันอาจจะเอ่อกระทบต่อการได้คะแนนเสียงโหวตด้วยซ้ำไปนะเนี่ยเรื่องเนี้ยเอ่อก็ปกติเขาก็จะไม่ค่อยบอกกันเนาะ
อืม ครับส่วนตัวมองว่าจะราบรื่นไปด้วยดีไหมทั้งแปดพรรคร่วมรัฐบาลที่มีการ เอ็ม โอ ยู อะไรกันเนี่ยจนกว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะน่าจะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะเดี๋ยวเราก็จะมีประชุมกันเอ่อกันเป็นประจำนะคะเดี๋ยววันที่หกก็จะมีประชุมใช้ทีมวันที่เจ็ดมีประชุมหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาล ตั้งแต่เอ่อมาบุญทองจนถึงเซ็นทรัลเวิลด์เนาะคนแบบเยอะมากจริงๆเราก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจนะว่ามันคนอยู่ในบรรยากาศที่มีโอกาสที่จะเฉลิมฉลองในเรื่องนี้จริงๆค่ะก็ยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะ
ครับเรื่อง เรื่องนี้ทางพรรคก็จะผลักดันเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เรื่องนี้ทางพรรคก็จะผลักดันเช่นเดียวกัน
อ๋อก็คือเรื่องของสมรสเท่าเทียมใช่ค่ะเราก็เป็นผู้ที่เสนอร่างเอ่อตั้งแต่สมัยเป็นอนาคตใหม่นะคะแล้วก็พิจารณาอยู่ในสภาเนี่ยในชั้นกรรมาธิการเสร็จเรียบร้อยแล้วคือผ่านวาระหนึ่งแล้วกรรมาธิการแก้ไขอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแค่เอามาผ่านวาระสองสามในสภาซึ่งกินเวลาไม่มากนะคะคิดว่าเอ่อสองถึงสี่สัปดาห์ก็น่าจะจบนะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะพิจารณาได้อย่างรวดเร็วดังนั้นเนี่ยภายในหนึ่งร้อยวันก็คิดว่าเราสามารถผ่านพรบสมรสเท่าเทียมเพื่อเพื่อยืนยันเพื่อคืนสิทธิของการสร้างครอบครัวสำหรับคนทุกเพศนะคะ
สำหรับ เรื่องที่จะไม่เป็นรัฐบาลเป็นยังไงบ้างตัว มองว่ายังไง
ก็ยังรู้สึกว่า เออเป็นไปตามแผนนะคะ แล้วก็ทุกอย่างก็เออเป็นไปตามเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ แล้วก็ยังรู้สึกว่าเอ่อทุกอย่างเนี่ยน่าจะ เป็นไปได้ด้วยดี แล้วก็ประสบความสำเร็จที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินหน้าพูดคุยเจรจาเรื่องของเอ่อตำแหน่งสำคัญสำคัญในรัฐบาลหรือว่าเอ่อในเรื่องของการที่จะพูดคุยกับสวนะคะให้ให้มายกมือให้กับคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีทุกอย่างก็คงยังเป็นไปตามแผนการที่ที่ทำไว้เป็นอย่างดี แล้วก็ยังมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะสามารถที่จะตั้งรัฐบาลได้
แม้ว่าสวบางคนจะบอกว่าจะไม่ยกมือให้กับคุณพิธาก็ตาม
ค่ะแน่นอนค่ะเพราะว่าเราก็จะได้ยินเสียงของสวที่เป็นสวเอ่อค่อนข้างที่จะ hardcore นะคะแล้วก็เสียงดังเนาะเวลาที่มีคนที่เอ่อไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้แล้วก็ออกมาพูดก็จะเสียงค่อนข้างดังแต่จริงก็มีสวอีกจำนวนหนึ่งทั้งที่ประกาศตัวต่อสาธารณะแล้ว แล้วก็มีทั้งที่ยังไม่ได้ประกาศตัวเช่นเดียวกันที่ยินดีที่จะยกมือให้กับคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเราก็ต้องให้กำลังใจสวที่ ยินดีที่จะรับผลของการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยแล้วก็ยกมือให้พรรคที่มีสสมากที่สุดได้จัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ให้กำลังใจสวมากๆเช่นเดียวกัน
ก่อนหน้านี้จะได้ยินว่าจะให้พี่เป็นรัฐมนตรีคลังอะไรเงี้ยน่าจะได้ยินมาเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
เราว่ายังไงบ้าง
อ๋อยังอีกนานค่ะกว่าจะไปจนถึงว่าใครจะดูตำแหน่งอะไรค่ะตอนนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการจัดสรรตำแหน่งภายในพรรคร่วมรัฐบาลกันไปก่อนค่ะยังไม่มีการเอ่อบอกมีการกำหนดตัวไม่มีกำหนดตัวบุคคลแน่นอนยังตอนนี้
ยังไม่มีเสนอชื่อมาสักคนสองคนเลย
ยังไม่มีเลยค่ะ
ถ้ามีการเสนอชื่อให้เราเป็นรัฐมนตรีคลัง
มีชื่อคุณหมายอยู่ในนั้นไหม
เอ่อก็นี่แหละค่ะเป็นเพราะว่าคุณพิธาชอบพูดตั้งแต่ตอนก่อนเลือกตั้งคนก็เลยคนก็เลยชอบเอ่อคิดว่าจะต้องเป็นจะต้องเป็นใหม่เนี่ยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วทางพรรคยังไม่ได้มีการพิจารณากันไปเอ่ออย่างเอ่ออย่างในเรื่องนี้เลยยังไม่ได้มีการพิจารณากัน
ถ้าหากว่ามีการจิ้มมาว่าให้พี่ไปเป็นรัฐมนตรีคลังนี่คือมีความพร้อมยังไงบ้างไหม
ก็ถ้าเกิดพรรค ถ้าพรรคมีมติว่าให้เป็นเนี่ยเราก็พร้อมค่ะแล้วก็คิดว่าเอ่อถ้าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเราก็มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะที่จะทำงานในเรื่องของการคลังได้แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีอีกหลายโปรเจกต์ที่มันเป็นนโยบายที่เราอยากที่จะไปขับเคลื่อนให้มันประสบความสำเร็จซึ่งต้องทำงานระหว่างกระทรวงอีกหลายเรื่องอะค่ะการที่จะต้องเอ่อทำงานกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งก็อาจจะทำให้เอ่อต้องทำงานรูทีนไปจนไม่สามารถที่จะไปขับเคลื่อนเรื่องที่เป็นวาระของการปฏิรูปหรือว่าวาระที่เราอยากขับเคลื่อนให้ประสบความสำเร็จได้
ครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกับคุณพิธาใช่ไหมเรื่องนี้ว่าจะต้องให้เป็นรัฐมนตรีคลัง
ยังค่ะยังไม่มี ยังไม่มียังไม่มีค่ะยังไม่ได้ยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงขั้นนั้นเลยค่ะ
ครับตอนนี้ต้องรออะไรก่อนบ้าง
ค่ะ โอ้ยก็แต่ก็ต้องก็ต้องคุยกับทางพรรคร่วมให้ให้จบเรียบร้อยทุกประเด็นก่อนค่ะถึงจะเริ่มไปถึงการเอ่อวางตัวนะคะถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีจนกว่าจะถึงวันเอ่อถวายสัตย์นู่นน่ะใช่ไหมเพราะว่าทุกขั้นตอนกระบวนการเนี่ยมันอาจจะเอ่อกระทบต่อการได้คะแนนเสียงโหวตด้วยซ้ำไปนะเนี่ยเรื่องเนี้ยเอ่อก็ปกติเขาก็จะไม่ค่อยบอกกันเนาะ
ครับส่วนตัวมองว่าจะราบรื่นไปด้วยดีไหมทั้งแปดพรรคร่วมรัฐบาลที่มีการ เอ็ม โอ ยู อะไรกันเนี่ยจนกว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะน่าจะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะเดี๋ยวเราก็จะมีประชุมกันเอ่อกันเป็นประจำนะคะเดี๋ยววันที่หกก็จะมีประชุมไทยทีมวันที่เจ็ดมีประชุมหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ